เนาะณวัดโพศรีสว่างนะครับ ก็จะเป็น วัดน่าจะ เนี่ยเป็นวัดโบราณของคนสมัยก่อน จากหมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้านที่แยก ดินแดนแยกมาตั้งรกรากอยู่ที่เนี่ยจากฝั่ง
มีคนมาลักฐานเพิ่นไปแล้ว
อ๋อ
พระอาจารย์ก็เลยรักษาองค์จริงเพิ่นไว้ ซึ่งเอาไว้หน้าคลองไว้หม้องทำวัดสวดมนต์ ฉันเช้าฉันเพลคู่มื้อคู่เว็นเอาไว้ในกุฏิหม้อง
อืม ครับ อืม
ฉันเช้าพุ่นล่ะ
แล้วเห็นบอกว่ามีแบบไหโบราณอะไรนี่ด้วย
โอ้ไหนี่พ่อออกเพิ่นไปเฮ็ดนาเพิ่นไปเฮ็ดนาไปขุดปูจิโปมอยู่ ทุ่งโนนบ้านเก่าพุ่นล่ะทางท้ายบ้านเพิ่นพุ่นล่ะเพิ่นนั่น
อืม
ไปพ้อไห พ้อกระดูก เก่าพ้อพวกเคียงลางของใช้ของสอยสมัยโนนบ้านเก่าอยู่หม้องตั้งโรงเรียนโนนอยู่ดงโนน เพิ่นก็เลยเอามาให้พระอาจารย์
ครับ
ไหนั่น เพิ่นก็เอา ได้แล้วเพิ่นเลยเอามาให้พระอาจารย์พระอาจารย์ก็เก็บไว้บ่คิดว่าสิเป็น ไหมีค่าปานนั้นก็เลยเก็บไว้
อืม เก็บไว้ที่ในวัดดู
เอาเก็บไว้เทิงห้องนอน <laughs> เก็บไหไว้เทิงห้องนอนญาติโยมฟังพ่อมาเล่นนำก็เลยเล่าสู่ฟังว่ามีไห
อ๋อ
โบราณเก่าแก่แต่สมัยตั้งบ้านเก่าพู้น
อืม
อืมก็วันนี้ให้ผมพวกผมไปดูได้ไหมครับพระอาจารย์
วันนี้พระอาจารย์ที่จะพอที่จะให้พวกผมได้ดูได้ สัมผัสบ้างได้ไหม
คันอยากเบิ่งก็สิให้เบิ่งซั้นตั่วเนาะ มันก็บ่เป็นหยังเบิ่งไหซื่อก็ให้เบิ่ง
ครับครับพาไป ดูไหเนาะ
พระอาจารย์วัดที่นี่นี่มีเนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับอาจารย์
มี ตอนพระอาจารย์มาอยู่ใหม่ใหม่บ่ทันได้เป็นเจ้าอาวาสมี5 ไร่แหน่ๆ
อืม
บัดนี้พระอาจารย์มาเป็นเจ้าอาวาสก็เลยซื้อตื่ม ซื้อหม้องอยู่นี่อยู่เดี๋ยวนี้ล่ะนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ซื้อตื่มใส่เดี๋ยวนี้เป็น7
อื ม
ไร่แล้วเทิงโยมเพิ่นถวายโยมแม่
อืม อืม
บุ๋ม เพิ่นถวายใส่วัดอีก1 งานกับ31 ตารางวาก็เลยเป็น7 ไร่พอดี
อืม
อืม เคยผมถามชาวบ้านว่าพระอาจารย์ที่วัดตรงนี้มีกิจกรรมก็คือเรื่องการ บวชชีพราหมณ์
เรื่องบวชชีพราหมณ์พระอาจารย์จัดงานไหว้ครูประจำปีงาน
อืม
ไหว้ครูประจำปีมีพิธีบวชชีพราหมณ์ประจำปี
ครับ
ไม่ออกมาบวชชีพราหมณ์ปีละ 2,000 3,000
สาธุ
อืม
ซึ่งวันที่6กันยานี่ก็ สิมีแม่ออกมาบวชชีพราหมณ์ ประมาณหลายพอสมควร
อืม
เป็นมือ เป็นบวชชีพราหมณ์ในเวลาเช้าแล้วเที่ยง
อื
พอดี
ม
ทุกวันพระครับ บวชหรือว่า
เป็นโครงการบวชชีพราหมณ์ เป็นงานประจำปีเป็นงานประจำปีปีนี้เอาใส่วันที่6กันยา
อืม อืม
2563 9 โมงเช้า ก็สิแล้วเพลแล้วก็สิแล้วพอดีแล้วเที่ยงซะ
อืม
อืม
แล้วเที่ยง
แล้วแล้ว
พอดี
เห็นชาวบ้านบอกว่าพระอาจารย์มีกิจกรรมในเรื่องการที่อะไรมาไหว้พระทุกวันเสาร์หรือวันอะไรเนี่ยครับ
โอ้พระอาจารย์จัดโครงการไหว้พระทุกวันเสาร์
อืม
ในเวลา 3 โมงเช้าไปถึงฉันเพล อันนี้เป็นโครงการ
อืม
ตลอดบ่ได้เกี่ยวกับเข้าพรรษาออกพรรษามีญาติโยมมาไหว้พระสวดมนต์ทำวัดฟังเทศน์ฟังธรรมเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญใจกุศลได้มา
ครับ
เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัตินั่งสมาธิตามธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สาธุครับ
มี3คนก็เฮ็ด3คน
ครับ
มี4คนก็เฮ็ด4คน
ครับ
ส่วนมากก็สิมีเป็น20 30คนขึ้นพุ่นละ
ครับ
อืม
ก็พระอาจารย์ในวัดมีพระลูกวัดกี่องค์กี่ท่านครับ
มี2รูปกับหลวงตา
สอง สองลูกก็เรื่องต่อ
หลวงตาองค์หนึ่งก็ได้80ปีนี่ล่ะ
ขอครับ
80ปีองค์นี้
ปี นะฮะ400 กว่าปีที่นี่ แล้วก็
แต่ที่ว่าฐานโดน
ฐานโดนขโมยไปแล้ว
เหรอ
โดนโจรขโมยไป
ทองเหลือง
ทองสำริด น่าจะเป็นเนื้อทองสำริดนะที่ดูนะอยากจะไปดูใกล้ๆนะแต่ว่า เราก็พยายามที่จะ ดูห่างๆของท่านไว้
อามาเพิ่นให้เขียนเอาก็ขอเอาตาม เขียนได้ล่ะ
อันนี้ก็เป็น เขา
ผ้า
ฟ้าผ่าเขาก็เลยมาแกะสลัก เป็นองค์ พระพุทธรูปที่แกะจากไม้ต้นโพโบราณ ต้นใหญ่ที่คู่ แกะสลักนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านไหกันนะครับหลวงพ่อ สวยกว่ามั้ย
พู้นแล้ว เพิ่นก็เลยว่าเอาไปไว้เอาไปไว้วัดพะนะเอาไว้วัดก็เอาไว้แล้ว
ครับ
อืม
เอาไว้วัดเอามาแล้วพยานเขาขึ้นไว้เทิงหัวบอนนอน
อื
ได้
ม
ขุดได้ สิบ่2 ปีแล้วบ่
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
แต่พระอาจารย์ยังไม่เคยให้ใครดูเลย
บ่ทันให้ไผเบิ่งจักคน
โอ้เป็น
ได้เบิ่งอยู่
ได้เบิ่งได้ดูอยู่เนาะแต่
เบิ่งอยู่เพิ่นน่ะบ่ได้หาเลขหาเบอร์ <laughs>
ครับ แต่บ่มีผู้ใดเข้ามายุ่งเกี่ยวหรอกครับเลยหาเบอร์เนาะ
อาจสิ เป็นนี่เป็นไหโบราณแต่กี้มันเป็นอัน
อ่า
หม้อดินไหดิน
อ่า
ตอนที่ไปขุดเจอนี่ไม่มีอะไรก็คือมีอะไรคลุมไหม
มีดูกอยู่ในนี่
มีกระดูก
บ่มีดูกบ่มีอิหยังคุ้มหรอกมันมีแต่ดูกอยู่ในนี่
มีแต่กระดูก อ๋อ
มีแต่กระดูกอยู่ในนี้
มีแต่กระดูก
แต่
มีดูกแน่มี เงินโบราณแน่อยู่ในนี่ล่ะเพิ่นก็บ่เอามาแล้วของเพิ่นเอาแต่ไหมา
อืม
เอาแต่หลายตัวเลยเนี่ยเมื่อกี้เหมือนเลข3ตอนนี้เหมือนเลข5แล้ว
เลขสามเลขสี่
เอาเราดู
มาดูไห
เรามาดูไหโบราณนะครับที่นี่
ขุดมาแล้ว2
ก็
ปี
นานมาแล้วตั้งสองปีกว่า
เอามาส่งอยู่วัดมาเฮ็ดอยู่วัด
อ๋อมาเฮ็ดอยู่วัด แต่ก็
มาบอกซะก่อนว่าจะไปเฮ็ดหยัง
ครับมาขอเพราะว่าไม่ได้นี่นั่น
คันมาขอให้เบิ่งก็ให้เบิ่ง
นี่ ถ้าไม่ใช่ผมก็คงไม่ได้ดูใช่ไหม <laughs> ได้จับเดี๋ยวขอจับยกเบิ้งหน่อยเบิ้งฐานเบิ้งตูดหน่อย นะครับ เป็นแบบ เหมือนดินปั้นน่ะดินเผาอ่ะนะ
อืม
เป็นดินเผาโบราณเขาก็คงมีฝีมือของเขาแต่ว่า ดินนี้จะเป็นดินแถวบ้านมากกว่า และดินเหนียวอ่ะเหมือนดินเหนียวเอามาทำเนี่ยเพราะว่าในลักษณะของการ ของดินมันไม่เหมือนดินแถวภาค ไอ้ที่พวก
บุญ เอาไปปั้นหม้อปั้นหยังกัน
ถือว่าสภาพอย่างสวยนะ
สวยอยู่พี่
มันนั่นแตกหมด มันแตกหมดแล้วมีหน่วยเดียวนี่สมบูรณ์
อืม
มีเยอะใช่ไหมหรือว่ายังไงตอนที่เขาขุด
ถ้าไปขุดเดี๋ยวนี้ก็หลายคนแล้ว
ก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่โน่น
เออ
ในตรงนั้นก็ เป็นโรงเรียนเก่า ก็เป็นถิ่นฐานของคนโบราณเก่าอะไรคนน่าจะอยู่ประมาณสัก500-600 ปีแล้ว ใช่ไหม
ประมาณนั้น
ในหมู่บ้านที่ได้มา
แต่มา ตั้งอยู่นี่ก็300-400 ปี
ที่นี่ก็300-400 ปีกับองค์พระที่เห็นอยู่
นี่
องค์
องค์นี้เป็นเขามาลักฐานไปได้ฐาน
นะครับ
ไป
คือโดนลักฐานไปแล้วเหลือแต่องค์พระนะครับเจออะไรเหรอถึงยิ่งก้องยิ่งออกอยู่คนเดียว พี่ชาญแกกำลังส่องอยู่ รอวันหลังเข้ามาส่องให้ดูใหม่วันนี้มาเที่ยววัดเฉยๆ
เป็นไหนะครับ
มันเป็นไหนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไหลักษณะของไหวันนี้นะครับ
เขาว่าไห แต่ปกติน่าจะเป็นหม้อ
FC วันนี้ไม่ได้มาส่งหาครับก็คือขุดพบ
เพิ่นไปกันหลายคน
ครับ ก็ไปขุดปูขุดหอยนี่แหล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือพระมารถที่จะไปส่องดูใกล้ๆได้นะเพราะว่าเราก็ขอดูจากไกลๆนะครับ เพราะว่าใจก็อยากไปส่องท่าน แต่ฐานท่านไม่อยู่ตามจริงถ้ามีฐานมีอะไรเราอยากไปส่องดูฐานดูอะไรนี่
หนักเลย
มันหนัก
หนัก
ความสูงเท่าไหร่พอ ประมาณสัก6 นิ้ว
ในมูลค่างบประมาณ ในการก่อสร้าง 100,000 บาท
100,000 บาท
บัดนี้มีญาติโยมมาร่วมบริจาคจับจองแหน่พระอาจารย์ไปเทศน์ไปงานนิมนต์มาได้มาเฮ็ดแหน่
ครับ
หมดไปแล้ว 70,000 ในการก่อสร้างแล้ว
ครับ
บัดนี้ คืบหน้าไปแล้ว 70% เหลือ 30% ในการก่อสร้างก็สิแล้ว เหลือตกแต่งองค์ใส่ เศียร ใส่เกียรติเพิ่นใส่ตาเพิ่นก็แล้ว
ครับ
แล้วก็ถ้า ได้เอาพระอาจารย์ พ้นจากวัดด่านพระอินทร์เพิ่นได้มาเบิ่งให้
อืม
เพิ่นก็เลย มีพระฤาษีหมอธรรมเพิ่นมาส่องเบิ่งให้เพิ่นว่า เป็นพระเสียสามเมือง เมืองหนึ่งกับเมืองนรกเมืองนั้นเมืองที่สองกับเมืองมนุษย์เมืองที่สามกับเมืองสวรรค์
อืม
เพิ่นว่าผู้ใดได้มากราบมาไหว้พระสามองค์นี้สิเป็นผู้ที่ มีความสุข ปรารถนาการงานอันใดก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยตามคำมักคำปรารถนา ผู้ใดมาปรารถนาไปสอบครูก็ติดไปจกทหารว่าบ่ให้ติดก็บ่ติด ซึ่งว่าหันเขาไปจับทหาร ลูกศิษย์ลูกหามาจุดธูปบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อขนาดสร้างบ่ทันแล้ว ได้จุดธูปว่าบ่ให้จับทหารติดไปนี่ก็บ่ถึกอีหลีไปสวดพุทธาภิเษกใส่กะซามเพิ่นถวายพระมาเป็นพระใหญ่ขนาดนี้เป็นพระเหรียญเป็นตะกรุดเป็นเนื้อนั่นเนื้อนี่ ว่าง10 ศอกนี่ล่ะ
อืม
เก็บมาสะสมมาแต่เป็นเณรจนฮอด อายุปานนี้ จะเอาลงใส่ในพระสามองค์นี่หมด
อืม
มีพระเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อทองแดงทองเหลืองเนื้อตะกรุดเนื้อผงเนื้อสารพัดเนื้อหันหมด เอาลงในหันเพราะฉะนั้นก็ ขอเชิญชวนบรรดาญาติโยมได้ มาร่วมมาสร้างเฮ็ดพระเสื้อสามเมือง
อืม
ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอยู่ที่วัดบ้านอีวางบ้านอีเมงตำบลหนองบัวอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งองค์จริงสาธุ
ครับ อ๋อไป
ในการก่อสร้าง ซึ่งก่อสร้างไปแล้ว หมด70,000แล้วกำลังสิแล้วแล้ว ซึ่งเอาพระทั้งเบิด เหรียญน้อยเหรียญใหญ่หลวงปู่ สารพัดหลวงปู่ไปสวดพุทธาภิเษก นับงานบ่ได้เอามาลงในนี้ล่ะ ไปทางให้ญาติโยมได้กราบได้ไหว้ พอดีให้เพิ่นเฮ็ด
ทันแล้ว
ก็เลยว่า ญาติโยมผู้ใดมีศรัทธา มาร่วม สร้างพระเสื้อสามเมืองพระพุทธรูปพระประธาน มาสร้างไว้ ในบวรพระศาสนา สร้างพระประธานไว้ขอเชิญชวนบรรดาญาติโยมสู่ผู้สู่คน มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันเปิดบุญเปิดบารมีสามเมืองเพิ่นพร้อมที่สิเปิดทรัพย์เปิดบารมีให้ญาติให้โยมได้ ถือ เลขถือหวยรวยเบอร์ ประสบ ในสิ่งที่ต้องการปรารถนาการงานก็จะดีขึ้นเนี่ยพระสามองค์
6 กันยา
ที่จะถึงนี่
ที่จะถึง
ที่6 กันยาเสฉลองเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญเจริญพรบรรดาญาติโยมบ้านไกลบ้านไกลสาธุชนได้มารวมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันอยู่ที่วัดโพธิ์ศรีสว่างบ้านอีเม็งตำบลหนองบัวอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดขอเจริญพร
ครับผม ครับ
มาเอาไปอัน ปรับบัญชี มาเอาไปปรับบัญชีเขา
อาจารย์ก็มอบเหรียญเป็นที่ระลึกให้กับ
เอ
แอดมินคนนี้ไม่ต้อง ออกสื่อหลาย
วงศาจารย์
องศาจารย์ สำลีสุข
ตอนฉลอง
สิโล
พุทธสีโล
พุทธสิโล
ครบรอบ
อันนี้มี number ไหม
6 ปี
พี่ช้างมี number ไหม ดู number ก่อนนะมีเบอร์
วัตถุมงคลแจกฟรี
อ๋อ พระอาจารย์บอกว่าถ้าใครมาวัดนี่แจกฟรีเลย
ก็ ใครที่มาไหว้พระ
มาร่วมทำบุญมาร่วม
ทำบุญตรงนี้ครับพระอาจารย์ก็จะมี
ที่นี่
เขาเรียกเหรียญ
ครอบ
มีวัตถุมงคลต่างหลายรุ่นที่ไปสวดพุทธาภิเษกมา
วัตถุ อืม
ที่ไปสวดพุทธาภิเษกมาจะได้แจ
เดี๋ยวจะแจก
ได้แจ
กฟรี
กฟรีครับ
แจกแน่นอน
แจกแน่นอนครับ
นะครับก็ขอบคุณพระเดชพระคุณท่านนะครับวันนี้
ก็ ก็ขอให้พวกเราสาธุสาธุนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
อีกขันมันบ่ฝนบ่ตกก็สิได้เอามาอีก คือเอาเสามาสิเอามาตั้งเฮ็ด